สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาหลังบ้านนะคะ เพื่อมาเก็บพริกนะคะ ปรากฏว่ามีแต่พริกอ่อนๆนะคะ วันนี้ก็ตรงข้างพริกที่ปลูกนี่แหละค่ะไม่ได้ปลูกเองมันขึ้นเองนี่นะ <laughs> ตรงข้างกระถางต้นไม้นะคะ มีต้นโป๊ยเซียนสวยๆนะคะ สีของเขาก็จะสวยโอ้ยทำไมสวยแท้เนาะชื่นหูชื่นตาชื่นใจนะคะ กับวันจันทร์ของเราวันนี้ดูสิโอ้ยสวยแท้ นี่นะคะ สวยงามนะคะโป๊ยเซียนนะคะ เป็นพุ่มเอ๊ะเขาออกดอกสวยแบบนี้เองโป๊ยเซียนนะคะ สวยมากๆเลย ปลูกทิ้งไว้เฉยๆนะคะ เขาก็ขึ้นแบบนี้เลย แดดร้อยฝนร้อยค่ะ ปกติโป๊ยเซียนเขาจะไม่ชอบน้ำแบบเยอะๆเท่าไหร่ เพราะว่าจะทำให้เขาเน่าได้ เป็นพุ่มสวยๆ ฝนตกลงมาเมื่อคืนค่ะ ชุ่มฉ่ำกันนะคะ สีเขียวชอุ่มเลยค่ะ นี่คือต้นพลับพลึงด่างค่ะ เชื่อกันว่าถ้าออกดอกปีนี้ฝนดีแน่นอนค่ะ แต่ถ้าไม่มีฝนนะคะ คือไม่ออกดอกเลยนะคะ ถือว่าจะแห้งแล้งค่ะ พลับพลึงสีขาวนะคะ ตัดกับสีเขียวนะคะ มีความสดชื่นมากๆนะคะ นี่คือต้นขมิ้น ดอกขมิ้นก็สวยเหมือนกันนะ ขมิ้นสวยจังเลยนะคะ พริกนะคะที่ไม่ได้ปลูกเองนะคะ ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ อยู่ติดกับกระถางต้นไม้นะคะ กระเพราที่ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เป็นกระเพราสีม่วง กะเพราสีเขียวก็มีนะคะ ขึ้นเองโดยไม่ต้องปลูกค่ะ และไฮไลท์ของเราวันนี้นะคะ คือต้นสนหอมค่ะ เป็นสุดยอดไม้มงคลปลูกในบ้าน มีกลิ่นหอมค่ะ สามารถไล่ยุงได้ด้วยนะคะ โดยถิ่นกำเนิดของเขานะคะ จะมาจากประเทศฮอลแลนด์ค่ะ ต่อมาไม่นานก็มีการแพร่กระจายการปลูกในประเทศที่อยู่ในเขตร้อนต่างๆ ซึ่งประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้นำเอาต้นสนหอมนี้มาทำการปลูกค่ะ การขยายพันธุ์ปลูกง่ายๆเลยนะคะ โดยการตอนกิ่งหรือปักชำค่ะ เราตัดกิ่งที่เราจะปักชำนะคะชำลงในดินร่วนหรือดินเหนียวก็ได้นะคะ ตั้งไว้ในบริเวณที่มีแสงนะคะ รดน้ำชุ่มๆ แค่นี้เราก็จะได้ต้นสนหอมที่มีรากและคงทนแข็งแรงสวยงามด้วยไล่ยุงได้ด้วยค่ะ เชื่อกันว่าท่านใดปลูกต้นสนหอมนะคะ ถือว่าจะเป็นการเสริมดวงของท่านนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะรู้แล้วว่าประโยชน์ของสนหอมมีเยอะมากทีเดียวค่ะ ท่านใดมีความสนใจอยากปลูกไม้ประดับไม้มงคลชนิดนี้นะคะ ก็สามารถหามาปลูกได้นะคะ ราคาก็ไม่แพง การขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วยค่ะ วันนี้ก็รู้สึกสดชื่นมากเลยนะคะ เวลามาเห็นต้นไม้สีเขียวๆแบบนี้นะคะ ปลายใบเขาจะสีออกแดงๆสวยนะคะ ช่วงฝนตกใส่เมื่อคืนเห็นไหมคะ ชุ่มฉ่ำไปทั่วทุกพื้นที่เลยนะคะ เพราะว่าฝนตกดีเหลือเกินนะคะ ดอกขมิ้น สีชมพูขาวตัดกับใบสีเขียว ดอกไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องปลูก สีของเขาก็จะเข้มๆหวานๆนะคะ เอามาฝากท่านผู้ชมค่ะ ขนาดดอกฟักทองก็ยังถ่าย สีเหลืองตัดกับสีเขียว เวลาเห็นแล้วรู้สึกสดชื่นมาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรต้นบอนกระดาษไหมอ่ะ ใหญ่มากนะคะ สูงกว่าตัวของผู้ถ่ายอีก สูงๆนะคะ จะมีช่วงที่เขาชอบปลูกกันต้นเนี้ย เขาเรียกบอนไหมบอนกระดาษหรือว่าต้นอะไรนะ ข้างบ้านนะคะ ดอกอัญชันนะคะ ฝนตกใส่เมื่อคืน สีเขียวตัดกับสีม่วง สดชื่นสดชื่นกันไปเลยค่ะ วันนี้ดอกผักเสี้ยนก็ยังสวยเลยดูสิ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดยังไม่ติดตามติดตามกันให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ